สวัสดีค่ะ พบกับแม่กำนันสตอรี่นะคะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนดิน เปลี่ยนดินหงเหินนะคะ ค่ะ เปลี่ยนดินหงเหินใหม่นะคะ เพราะว่าเราได้หงเหินมาใหม่ เราได้หงเหินมาใหม่ เราก็เลยจะมาทำการเปลี่ยนดิน เปลี่ยนดินเป็นดินของเรานะคะ เราก็เลยจะมาเปลี่ยนดินเป็นดินของเรา ทำไมต้องเปลี่ยนล่ะคะ ดูนะคะ ดู สำหรับดิน ดินที่เขาปลูกมานะคะ แข็งแล้วค่ะ แข็งแล้ว มันแข็งแล้ว แล้วก็มัน เราต้องการจะเปลี่ยนให้เป็นดินของเรานะคะ เราก็เลยต้องเปลี่ยนค่ะ อันนี้ อันนี้คือหงเหินนะคะเพื่อนๆลักษณะของหงเหิน นี่ดูลักษณะของหงเหิน ลักษณะของของหงเหิน เขาก็จะมีรูปทรงใบ อ่า ก็จะเป็น เป็นแบบนี้นะคะ นี่ พื้นใบเขาจะเป็นสีเขียวปนขาวนิดนึงนะคะ กระดูกใบ กระดูกใบก็ นี่ค่ะ จะเป็นสีขาวนวลออกมาเนาะ ตรงสะดือ สะดือลึกๆนะคะ ทรงใบเป็นรูปหัวใจแหลมนะคะ แหลมๆแบบนี้ค่ะ ขอบใบก็จะเป็นหยักๆและมีสีเขียว สวยมาก และมีเม็ดแดงๆกระจายไปทั่วใบนะคะ เม็ดแดงๆกระจายไปทั่วใบ อันนี้คือหงเหินนะคะ นี่คือหน้าใบ หลังใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กระดูกเขาก็จะนูนๆออกมาแบบนี้หลังใบ สำหรับก้าน ก้านใบก็จะมีก้านใบ อ่ะ สี เป็นสีดำนะคะ สสีดำปนสีเทานิดนึงนะคะ ปนสีเทานิดนึงจะไม่ได้ดำมาก เป็นสีเทาๆนวลๆนะ นี่เขาจะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับหงเหิน เนี่ย อันนี้กำลังจะแทงหลอดออกมาหนึ่งหลอดแล้ว เราจะมาเปลี่ยนดินกันค่ะ เปลี่ยนกระถางกันค่ะ จะมาดูกันเลย นี่นะคะ นี่ก็คือหงเหินนะคะ เราจะมาดูกันเลยว่าดูดินเขาสิคะ มันแข็งมาก แข็งมากเลย เขาก็ผสมกากมะพร้าว กากมะพร้าวสับ อืม
สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ได้บอนมาใหม่
จะมาดูนะคะ
ที่เอฟมาหรือยังไง ถ้าได้มาใหม่ก็อย่าลืมดูนะคะ ดูดินเขาด้วย ถ้าดินเขาหมดสภาพหรือว่าแข็งไปเราก็มาเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นดินของเราสบายใจที่สุดค่ะ เพราะว่าเนาะสูตรใครก็สูตรใครนะคะเพื่อนๆค่ะ เรามาเปลี่ยนดินกัน
เดี๋ยวดูว่าเขามีหัวไหม <laughs> ต้นใหญ่ขนาดนี้เขามีหัว หรือยังนะคะ
ลุ้นลุ้นค่ะ ลุ้นหัวนะคะ ว่าเขาจะมีหัวมีเขี้ยวมีหน่อหรือยังนะคะ ลุ้นค่ะ สำหรับดินเขานะคะ แข็งมาก เราจำเป็นจะต้องใช้น้ำ ใช้น้ำฉีดนะคะ ใช้น้ำฉีดเพื่อที่จะให้เขาเอาออกง่ายไม่กระทบกระเทือน รากเขาจนเกินไปนะคะ เราใช้น้ำ อ่า เรา เราจะมาดูกันนะคะ ว่าเขาจะมีหัว หัวเขาจะใหญ่ไหมเนาะ ต้นใหญ่ขนาดนี้ เราจะตั้งเป็นต้นแม่นะคะ สำหรับหงเหิน หงเหินก็เป็นอีก อีกหนึ่งต้นนะคะ เป็นบอนอีกหนึ่งต้นที่เราจะสะสมนะคะ ทุกคนก็อยากจะมีอยากจะสะสมนะคะ สำหรับหงเหินค่ะ
นี่นะคะ เขามีหัวด้วย เขามีหัวและเขามีเขี้ยวเยอะเลยค่ะสำหรับหงเหิน มีหัว มีหัวและเขี้ยวเยอะเลยเพื่อนๆ ดูสิคะ ดูเขี้ยวเขา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นสิบค่ะ เป็นสิบ เป็นสิบเลยสำหรับเขี้ยวนะคะ สำหรับเขี้ยวหงเหินนะคะ นี่ ดูรากเขานะคะ เราจะมาเปลี่ยนกระถางเขาใหม่ค่ะ ใช้ดินปลูกของเรานะคะ เปลี่ยนกระถางเขาใหม่ ค่ะ ดินปลูกเราก็ใช้ดินใบก้ามปูผสม กับดิน เตาถ่านนะคะ ใบก้ามปูหมัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และดิน ดินปลูก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้ เราจะเราจะเปลี่ยนกระถาง เท่าเดิมนะคะ เราจะรองก้นกระถางด้วยถ่าน ถ่าน แทนมะพร้าวสับนะคะ ใครมีมะพร้าวสับก็มะพร้าวสับนะคะ อันนี้แม่กำนันใช้ถ่านค่ะ ใช้ถ่าน ใช้ดิน ลงไปเลย
ลงไปได้สักประมาณครึ่งนะคะ ครึ่งกระถาง เราก็จะ เอาต้นหงเหินเราลงไปเลย แล้วก็เรียงจัดรากเขาดีๆหน่อยนะคะ
เราเห็นแล้วนะคะว่าเขามีเขี้ยวเยอะมาก เขาก็มีหัวด้วยสำหรับบางท่านที่ต้องการขยายพันธุ์ได้เร็ว เขาก็จะแกะเขี้ยวผ่าหัวนะคะ แต่เราก็จะตั้งเขาไว้ให้เขาแทงหน่อนะคะ ให้เขาแทงหน่อ เพราะว่า อ่ะเขี้ยวเยอะมาก เราเห็นแล้วเขี้ยวเยอะมาก เราจะตั้งเขาไว้เป็นแม่พันธุ์สำหรับหงเหินนะคะ เราก็สะสมค่ะ สะสมค่ะ สะสมไว้ค่ะ เพื่ออนุรักษ์บอนไทยนะคะ
อันนี้เรากดนิดนึงเนาะ เพราะเขาต้นใหญ่ เขาต้นใหญ่เราจะกดเขานิดนึง เพื่อความทรงตัวของเขานะคะ อืม กดสักนิดนึง เสร็จแล้วค่ะ สำหรับการเปลี่ยนกระถางหงเหินนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หงเหิน เรามารอดูว่าเขี้ยวเขาจะแตกหน่อออกมา เยอะมากค่ะ เขี้ยวเยอะมาก เยอะมากๆค่ะ สำหรับ คลิปนี้ก็ มาเปลี่ยนกระถางหงเหินเท่านี้นะคะ ค่ะ หาก หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามแม่กำนันด้วย คลิปหน้าพบกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ